ฝากบุญฝากกุศลให้ ชาวโลก FC สุขุสุขนนะครับเด้อครับงวดที่แล้ว อาจารย์ก็ได้ปล่อยตั้งแต่ต่องวดนะครับ9119ก็ถือว่าได้เข้าครับนะครับก็ ตัวหนึ่งอาจารย์ก็ได้ปล่อยออกคลิปไป นะครับหวยของปู่เห็นกะเข้าครับพี่น้องก็คือ379นะครับอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปครับ ก็ดีใจครับมีคนที่ ถูกอาจารย์ก็ภูมิใจดีใจนำเด้อพี่น้องนะครับพี่น้อง นะครับที่อาจารย์ได้ปล่อยไปนะครับ ก็ถือว่า หวยกับเขาอยู่นะครับอาจารย์ก็บ่ได้เน้นโค้งสุดท้ายเนาะครับ บ่ได้เน้นโค้งสุดท้าย อาจารย์บ่ได้เน้นโค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็ถือว่า กะเขาครับพี่น้องนะครับ ครับ นี่คืออาจารย์ปล่อยไปนะครับอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปนะครับก็291นะครับอาจารย์ก็เน้นไว้ให้291เฮาตัดสื่อตัดเลนก็ถือว่าได้แล้วก็กับ91นะครับอาจารย์ก็ปล่อยไป นะครับปล่อยให้พี่น้อง ให้ท่านผู้ชม นะครับ ให้ FC สุขุสุขคนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นแนวทางนะครับพี่น้องแนวทางให้กับพี่น้อง FC สุขุสุขคน ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้ ก็ถือว่าหวยกะเขาอยู่นะครับ ถือว่าเขาอยู่ครับพี่น้องนะครับ อาจารย์มาภาวนาอยู่นี่ก็ถือว่าฝันดีครับพี่น้องฝันดีนิมิตดี นะครับคืนแรกต่องวดอาจารย์ก็ฝัน ครับ ฝันว่าเขาสร้างมาให้หนึ่งโตเอาข้วยมาให้หนึ่งโตครับพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ฝันดีนะครับ บัดนี้พี่น้องนะครับคืนที่สอง อาจารย์ก็ฝัน ว่าอาจารย์ ได้ไปอูดหนูอยู่ในโกลนนะครับ หลังจากแลนออกมาจากโกลนโอ้ยพี่น้อง นะครับ แลนออกมาจากโกลนนี่เป็นเสียสองโตอาจารย์ก็กำข้ออยู่เลยได้พ่อแม่พี่น้อง นะครับนี่คือในนิมิตในความฝันนะครับ ก็กำข้ออยู่นะฮะแต่หวยที่อาจารย์ได้เสี่ยงไว้ ในความฝันอาจารย์เสี่ยง ก็คือ189 719 14ครับที่เสี่ยงมือนั้นเด้อพ่อพี่น้อง นะครับที่เสี่ยงมือในความฝันคืนที่สามอีกพ่อพี่น้อง คืนที่สาม เขาเอาหัวหมูมาให้พ่อพี่น้องนะครับเอาหัวหมูมาให้หัวบักใหญ่ นะครับอาจารย์ก็คิดว่าจังได้หวยกับเขาแล้วนะครับพี่น้อง ลองวิเคราะห์ลองพิจารณาย่านเบิ่งนะครับเด้อครับพี่น้อง นะครับลองเบิ่งนะครับ งวดวันที่16ธันวาคม2566เฮาก็ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องนะครับ นี่เป็นตองงวดนะครับเป็นตองงวดที่ในนิมิต อาจารย์ก็ถือว่าอาจารย์นิมิตดี นะครับมีตัดได้กับได้ครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าได้พี่น้องนะครับ บ้านนี้อาจารย์ก็ได้มาเลี้ยง เลขไว้ในนิมิตในความฝัน ครับในนิมิตในความฝันงวดวันที่16ธันวาคม2566ครับ อาจารย์ก็ได้ เลี้ยงไว้ครับพี่น้องนะครับ เพื่อ จะเป็นบุญเป็นกุศลเฮานะครับ อาจารย์ก็ถือว่า ในนิมิตของอาจารย์หวยปู่ 8 ศอกก็ถือว่าเข้านะครับงวดที่แล้วก็เข้าพ่อพี่น้อง นะครับ ก็อยากให้พ่อพี่น้องลองวิเคราะห์ พิจารณาเบิ่งนะครับ เสือ2โตนะครับพ่อพี่น้องคันตีก็ อาจจะเป็น92ก็ได้พ่อพี่น้องนะครับ92นะครับ เขาตีก็เป็น92นะครับ พ่อพี่น้องก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อครับ นะครับ เพราะว่าก็เหลืออีกหลายมือครับนะครับเหลืออีกหลายมือ ครับอาจารย์ก็สิให้พ่อพี่น้องได้ชมกันนะครับ งวดนี้ก็สิได้ชมกันเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ลองไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งในนิมิตในความฝัน ฝันคืนแรกต่องวด อาจารย์ก็ ฝันเห็นช้างนะครับ ควายหนึ่งโตช้างหนึ่งโต คืนที่สองอาจารย์ก็ ฝัน ว่าอาจารย์ได้กำข้อเสืออยู่สองโตครับพ่อพี่น้องเสือสองโต คืนที่สามครับพ่อพี่น้อง คืนที่สามนี่เขาเอาหัวหมูมาให้หัวบักใหญ่ครับพ่อพี่น้องนะครับหัวบักใหญ่ นะครับอาจารย์ก็ได้ตีไว้พ่อพี่น้อง ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อครับ นะครับวิเคราะห์เบิ่งครับนะครับ นี่คืองวดวันที่16ธันวาคม2566อาจารย์สมหวังปู่ 8 ศอกนะครับก็คือปล่อยไปนะครับ189นะครับ409 นะครับ 499 นะครับ 14 17 69 นะครับเอาพ่อพี่น้อง ก็ลองไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับพิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้ออีกตัวหนึ่งก็สิเป็น92ก็ได้ครับพ่อพี่น้อง92ก็ได้นะครับ ก็ลองไปเบิ่งลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ เอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องนะครับก็เหลืออีกอยู่ หลายมื้อนะครับครับ อาจารย์ก็ถือว่าภาวนา ขอโชคลาภ ให้กับพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคน นะครับ ชาวโลกสุขุสุคนเด้อพ่อพี่น้อง จังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวย ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สิบ่พลาดตัวดีๆเด็ดๆนะครับ ก็สิหาตัวดีๆ ให้กับพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคน ญาติธรรมสุขุสุคนนะครับเด้อครับ อันนี้เราเทียบเทวดาเพิ่นก็มาลอยล่องนะครับลอยล่องนะครับ อาจารย์ก็ได้นั่งภาวนาสวดมนต์ขอโชคลาภนะครับให้พ่อพี่น้อง นี่เป็นแนวทางขอโชคลาภ ให้พ่อพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อจังใดก็ขอให้โชคดีเงินไหลนองทองไหลมา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน นะครับอาจารย์สมหวังก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอันความเจ็บก็อย่าได้เด้อพ่อพี่น้องเงินไหลนองทองไหลมา คลิปนี้อาจารย์สมหวังก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะครับเด้อครับนะครับ ก็ขอให้โชคดีรวยรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุรวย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 